สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับผม No Drama นะครับผม เพื่อนๆแปลกใจกันใช่ไหมครับ ชื่อไม่เหมือนเดิมใช่ไหม ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผม จากกุหลาบราตรี MP นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น No Drama นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น 4v4 กันนะเพื่อนๆ ไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ทักมา เพื่อนทักมานะ ไม่หลับไม่นอน ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ เน็ตโคตรช้าเลยเพื่อนๆ ช้านิดๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ โอ้โห อยู่ข้างบนนะเพื่อน โอ้โห ไม่โดนหัว เกือบไป เกือบไป โอ้โห หนึ่งตัว ชุบขึ้นเลยนะฮะ โอ้โห นี่ภาพไปอีก อันนี้ชุบเพื่อนอยู่นะ
Go, go, go!
Go, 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 go. โอ้ย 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 ตอนนี้อยู่ใกล้เกินไปนะ ลากหัวไม่โดนเพื่อน ไม่เป็นไร เอามา มา โอ้โห เพื่อนผมล้มหมดแล้ว ทำไงดีอะ ต่อย ต่อย <laughs> เกินไป โอ้ หัว เรียบร้อย โอ้ ต่อยหัวผมตายเฉยแล้ว ไม่ได้เล่นนาน พอจับปุ๊บก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน ไม่ค่อยชินมือนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ยิงหัวโดน โดนแล้วไม่ตาย ดูไอวอลก็ไม่เป็นที่ไปทางนะเพื่อน เสื้อผ้าผมก็ยังไม่หลกเลยนะ ยังไม่หลกเสื้อผ้าเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห ที่ไหนวะ โด โอ้โห รัวๆ โอเค เอาเลย โอ้โห ไม่ชุบก็ได้ รัว อะไรเพื่อนกูโปรหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เพื่อนไม่ได้โปรนะ มันได้เน็ตช้านะ โอ้ โอ้โห โอ้ เกิดอะไรครับเนี่ย ติดบั๊ก บั๊กใหม่หรือเปล่าวะ แล้วผมก็จะล้มตายกันหมดเลยนะครับผม <sighs> ตาที่สองแล้วก็ไม่ไหวนะ ดีเซลก็ไม่ไหวนะ ดีเซลเหมือนกับ ถอนนึกหรือเปล่าเพื่อน ผมไม่เล่นนะ ผมยิงเข้าแค่98อะเพื่อน ผมนึกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆดู แต่บางครั้งมันก็ไม่เนิร์ดนะครับผม ยิงเข้าหมดเลย แต่บางครั้งเหมือนเขาเนิร์ด มันไม่เนิร์ดเหมือนมันบั๊กนะ ดีเซลปะ ดีเซลจะบั๊ก โอ้โห คุณไหนก็สู้ดีเซลไม่ได้นะ โอ้โห เนี่ย99เพื่อน โอ้โห เกือบตาย ปัญญาอ่อน เพื่อนเจอคนหรือเปล่า หาคนนี้หา ต้องขึ้นมาแน่ฮะ ไม่ออกมาครับ โอ้โห ใกล้ๆ ดีเซลยิงไม่เข้าแล้วใช่ไหมเพื่อน เขาใช้ปืนอันนี้กัน ดีเซลก็ไม่เหมาะนะ น่าจะจบเกมเร็วไปหน่อย เร็วหน่อยนะฮะ เขาจะดีเสียเราขอใช้ AK นะเพื่อน ขอใช้ AK แล้วกัน ขอโทษเพื่อน ไม่ใช่ดีเซล นี่ AK มาตามนะฮะ ใช้ AK ละกัน AK ละกัน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม แต่ว่าน่าจะไหวแหละ เพื่อนเราก็ไม่โหดนะ เพราะว่าเราอยู่แรงต่ำนะ แพลตินัม แพลตินัม แบบนี้ โอ้โห โอ้ วิ่ง วิ่ง โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย เพื่อนแพ้ครับผม วันนี้อุ่นเครื่องนัดแรก แพ้เลยเพื่อน นี่ บอกเลย ไม่ได้ฆ่าศัตรูด้วย <laughs> เพื่อนคนด่า ไม่ช้าหน่อยนะเพื่อน วันนี้ผมก็ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็ติดตาม แล้วก็กดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆ ดูกันด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ติดตามนานแล้วก็ขอบคุณนะครับผม วันนี้ผมไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบายครับ